เรื่องของอีอุปกรณ์ความบันเทิง วันนี้ต้องพูด วันนี้บักไหลต้องพูด ใครจะรับได้หรือรับไม่ได้หรือจะอะไรยังไงก็ช่าง แต่ไอ้ไหล เป็นคนที่ ตรงไปตรงมา ดีก็บอกว่าดี ไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี ถ้าคำพูดใดออกจากปากกูเมื่อไหร่ เป็นเรื่อง อืม เป็นเรื่องนะ จริงๆแล้วเนี่ย อีอุปกรณ์ความบันเทิงเนี่ย อืม อีอุปกรณ์ความบันเทิง กูพยายาม save มึงมาโดยตลอด กู save มึงมาทุกอย่าง save มึงมาโดยตลอด ตั้งแต่เรื่องเริ่มตุ๊กตงตุ๊กตาหาย กู save มึงมาตลอด กูเป็นมิตรที่ดีกับมึงมาโดยตลอด ตั้งแต่ไปแดกเหล้าแดกเบียร์อะไรกัน มึงก็รู้อยู่ ตั้งแต่เรื่องที่เสียศูนย์ดาวอังคาร ทะเลาะกันกับผัวแล้วก็เลิกกันแล้วก็มีประเด็น กูก็พยายาม save อีอุปกรณ์ความบันเทิง มาโดยตลอด ไว้มึงไม่ไม่ไม่รู้ว่ามึงจะเหี้ยจะหาจะอะไรยังไงกูก็ save มึง เพราะกูสงสารมึง มาโดยตลอด แล้วเรื่องเยอะแยะมากมายที่กูเก็บไว้ที่กูเจ็บช้ำน้ำใจ กูเจ็บช้ำน้ำใจเยอะแยะมากมายที่กูไม่พูด กูเป็นคนที่อยู่ในไลฟ์สดกูอาจจะเป็นคนบ้า เป็นคนติ๊งต๊อก แต่กูเป็นคนเก็บ กูไม่เคยเสียน้ำตาให้กับใครง่ายๆ กูบอกไว้เลย
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
อืม กูบอกไว้เลย เมื่อไหร่ก็ตามถ้ากูพูดและกูรู้สึกเซ็งๆเมื่อไหร่ กูเดินหนีจากไลฟ์สดกูนะ จะบอกให้ กูเก็บไว้เยอะ แต่กูรักษาถนอมน้ำใจ คนที่มาขอกูไว้ตลอดทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งคือ นากระต่วย นากระต่วยจะมาขอกูไว้ทุกครั้ง เนี่ยมึงฟังกูไว้นะ มึงฟังกูไว้เลย วันนี้กูต้องพูดบ้าง ทีนี้ เรื่องของเสียสุดดาวอังคาร เลิกกับอดีตสามีของเขากู save มึงตลอด กู save มึงทุกอย่าง กูจะบอกนะว่าคือมึงจะพูดเหี้ยอะไรก็ตามมึงต้องเป็นคนดี พยายาม save มึงตลอด แล้วกูก็ไปดึงใครกูโทรหาแม่กูดังนั้นอย่างนี้ พอมึงพอมึงแบบอยู่ในสถานะที่มันไม่ดีแล้วป๋าช่างแม่งก็ สนับสนุนมึง กูพยายามไปทำโทรศัพท์ให้มึงไปเคลียร์หลังบงหลังบ้านให้ทำให้ทุกอย่าง ทำให้ทุกอย่าง สนับสนุนทุกอย่าง ทำโปรแกรมให้ กูทำไอ้ สติกกงสติกเกอร์เหี้ยหาประเสียงของกูทำให้ทุกอย่าง กูเอาไฟเอาเฟยไปให้อันนี้ไม่ได้ทวงบุญคุณแต่มึงจำไว้เวลากูรักใครกูรักแต่เวลากูเกลียดใครกูเหยียบส้นตีนเลยนะกูจะบอกให้นะ มึงเข้าใจไหม เออมึงจำกูไว้มึงจำกูไว้กูนี่ถ้ากูเกลียดใครกูจะไม่กูจะไม่ร่วมร่วมสุขร่วมทุกข์เหี้ยอะไรหรอกอันนี้กูพูด เออ สันดานกูเป็นแบบนี้นะกูเกลียดกูเกลียดนะ เออ แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม กูไปทำให้มึงทุกอย่าง แล้ววันดีคืนดีมีใครคนหนึ่ง ไปซื้อของมึงเยอะแยะมากมาย แล้วมึงก็บอกว่า มึงรักคนนั้น โน่นนั่นนี่ใครจะเป็นจะตายก็ช่างกูรักคนนั้นมากเพราะเขาซื้อของให้มึงเยอะ มึงไม่เคยพูดถึงนากระตวยแล้วก็บักไหลเลย แต่ก่อนมึงบอกว่ามึงตายแทนกูได้เหรอ มึงตายแทนกูได้ใครจะมาโน่นนั่นนี่กับบักไหลไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ มึงตอแหลไงแต่กูรู้กูรู้ว่ามึงตอแหลแต่กูเข้าใจสไตล์มึงเป็นแบบนั้นสไตล์ตอแหลมึงอะ กูเก็บไว้ในใจ กูเก็บมึงไว้ในใจ เออ ต่อมาคืออะไรรู้ไหม กูไม่เคยทำอะไรเพื่อตัวเองเลยนะกูมีแต่ทำเพื่อคนอื่น กูทำเพื่อมึงมาเยอะมาก เยอะจนกูมีความรู้สึกว่ามันมันใช่เรื่องกูไหม แม้แต่มึงไม่มีเงินไปจ่ายหนี้ธกสนะมึงโทรมาหาใคร มึงโทรมาหาอีเสียศูนย์ดาวอังคารวันนั้นกูขับรถมาจากอำเภอดงหลวง มึงโทรจะมายืมเงินเพื่อจะไปจ่ายหนี้ธกส แต่ถ้าวันนั้นกูแหกปากว่าอยู่กับกูปุ๊บเนี่ย แล้วกูพูดว่าให้มันยืมเถอะ ให้มันยืมเงินไปจ่ายหนี้ธกสจบไหม จบ แต่กูกูแค่อีเสียศูนย์เท่านั้นมันมีเงิน แล้วมันแค่พยักหน้าว่าไม่ให้ เพราะกูเป็นคนขับรถอยู่ แล้วไปด้วยกันสองคนกับเสียศูนย์ มึงโทรมาขอยืมกับกับอีเสียศูนย์ใช่ไหมมึงจำได้ไหม เออ กูแค่พยักหน้าว่ากูไม่ให้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนั้นกูมีปัญหากับไอ้ร้อยเกินอยู่ กูมีปัญหากับไอ้ร้อยเอ็ดอยู่ แล้วมึงจำคำพูดของเสียศูนย์ดาวอังคารไหมว่า ให้มึงเนี่ยไปยืมกับไอ้ร้อยเอ็ด แล้วมึงก็บอกว่า เขาจะให้ยืมได้ยังไงคะเขาจะให้ยืมได้ยังไงคะ และอีเสียศูนย์ก็บอกว่าจะไม่ให้ยืมได้ยังไงก็มึงไปพิมพ์เชียร์เขาอยู่ในช่องของไอ้ร้อยเอ็ดอยู่ มึงไปชิมพิมพ์เชียร์เขาอยู่ในช่องไอ้ร้อยเอ็ดอยู่
เหรอคะ เอ้าเหรอคะฉันก็เห็นเลยค่ะว่าฉันไป
กับมึงเป็นคนอย่างสั้น มึงเป็นคนอย่างนั้น ถ้าวันนั้นกูอยู่ในรถกูบอกว่าให้มันเถอะ สี่ห้าหมื่นให้มันไปเลย เพราะตอนนั้นคือเสียศูนย์นี่คือ ก็ต้องพึ่งพาอาศัยบักไหล แต่เขาบอกว่าเขามีตังค์แต่เขาไม่ให้ เพราะมึงไปพิมพ์อยู่ในช่อง ของไอ้ร้อยเอ็ด เพราะเสียศูนย์ไม่ชอบร้อยเอ็ด เพราะมึงเซนแหลนไง ต่อมา กูมีอีกเยอะที่จะพูดถึงมึงแต่วันนี้กูจะไม่ กูจะแบบ กูจะพูดตรงๆกูจะพูดตรงๆและกูจะไม่สน เพราะกูคิดวิเคราะห์แยกแยะ ไตร่ตรองแล้วว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตกูเลย มึงมีแต่สร้างปัญหาให้กับชีวิตกูกูมีแต่ช่วยมึงช่วยมึงช่วยมึงช่วยทุกอย่าง และมีแต่ปัญหา และที่สำคัญคือกูไม่ชอบอย่างหนึ่งคือ อย่าทำให้บริวารกูเดือดร้อนกูเคยพูดมึงตลอด กูเคยพูดมึงหลายๆครั้งหลายรอบว่ามึงอย่าทำให้บริวารกูเดือดร้อน อย่าให้ทำให้พรรคพวกคนที่กูรู้จักเดือดร้อน กูพยายามพูดถนอมน้ำใจว่ายูทูบเบอร์ YouTube มันเป็นแบบนี้ มึงก็เข้าใจแต่มึงก็มึงก็สร้างเรื่องขึ้นมากูไปฟังนะกูไปฟังแล้วกู วันเนี้ยกูเหลืออดแล้วกูจะพูด วันที่มึงมีปัญหาเนี่ย อ่า มึงมีปัญหา มึงมีปัญหากับใครเสียศูนย์ กับอดีตสามีที่เขาทะเลาะกัน กูก็พยายาม save พยายาม save มึงตลอด และกูพยายามที่จะผลักดันให้ ป๋าช่างแม่งอ่ะช่วย กูโทรหาแม่กู ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้นี่มันมีเงินมีลงทุนโน่นนี่ ก็ได้เงินมาสองหมื่น มึงลืม มึงหลงตัวเอง มึงมาจากที่ไหน มึงไม่เคยพูดถึงป๋าช่างแม่งเลย มึงไม่เคยพูดถึงรถสตอรี่ มึงไม่เคยพูดถึงแม่กูเลย ที่ช่วยมึงมา มึงไปสรรเสริญเยินยอใครที่ไปอุดหนุนของ มึงจำใส่กะลาหัวมึงไว้ แล้ววันนี้มึงพูดอะไร มึงจะให้คนไอ้ให้น้องเอให้นายนี่ไป มึงนี่นะ มึงรู้ไหม เออ เด็กใคร เด็กใครมึงรู้ไว้ด้วย เขาไปช่วยมึง เขาไม่ได้เงินสักบาท เขาไปช่วยปั่นกระแสให้ เขาไปทำให้ จะให้เขามาขอโทษขอเทศอะไร บักอันนั้นมันมาจากไหน บักเทียนไส้มันมาจากไหน บักเทียนชัยมันมาจากไหน ตั้งแต่มึงยังไม่มีเชี่ยอะไรเลยมันอยู่ไหน ไอ้เทียนชัยเนี่ยกูถามหน่อย มันมาจากไหน มันให้ทุนมึงมาก่อร่างสร้างตัวสองหมื่นเหมือนป่าช่างแม่งไหม แล้วป่าช่างแม่งให้เพราะไว้ใจใคร ถ้าไม่ไว้ใจรถสตอรี่กับแม่กูนี่ ที่ผลักดันให้มึงมาอยู่ถึงทุกวันนี้ วันดีคืนดีมึงไปเชียร์ไอ้บักเทียนชัยกูก็ตังหงิดใจ เพราะบักเทียนชัยมึงก็บอกว่าบักเทียนชัยคือใคร มันอยู่ฝั่งนู้น มันอยู่ฝั่งอีเสียศูนย์ มึงก็รู้ใช่ไหม ว่าบักเทียนชัยคือใคร แต่กูก็ไม่อะไรมากมาย กูพยายามกลืนน้ำลาย กูพยายามหลบหน้า กูไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลย มึงจำไว้ มึงจำใส่กะลาหัวมึงไว้ ต่อจากนั้นมา กูพยายามเซฟมึงล้วนๆ แล้วทีนี้เป็นยังไง ไม่ใช่เรื่องของกูเลยแม้แต่น้อยท่านที่เท่าที่กูพูดมาเนี่ยไม่ได้เรื่องของกูเลย ไอ้อนมมีคดีมีคดี ฟ้องร้องหย่ากัน ฟ้องร้องหย่ากันกับเมียมัน มันเรื่องของกูไหมไม่ แต่กูพยายามที่จะเคลียร์ทุกอย่าง กูขับรถไปหามึง กูขับรถไปหามึง ไปหามึงถึงบ้าน เรื่องพวกนี้นะกูพูดนะมึงอย่ามาเถียงกูนะกูรายละเอียดยิบอยู่ในหัวกูนี่ กูไม่โคตรความจำดีเลยนะกูจะบอกให้ มึงเถียงกูมือนี่มึงมีตายเลยมึงตายเลยนะอี แล้วกูบอกว่ายังไง ไปเป็นพยาน มึงไปเป็นพยานให้กับบักอันนั้นได้ไหม ให้บักอนมได้ไหมกูสงสารมันกูไปเลย มันเรื่องของกูไหมไม่ แต่มึงบอกว่ายังไงรู้ไหม มึงบอกว่ามึงเกลียดมัน มึงเกลียดบักอนมมึงมันเกลียด อีอุปกรณ์ความบันเทิงเกลียด สร้างมันแห้ง แต่กูขอร้องไงกูบอกว่าเห็นแก่กูหน่อย มึงเห็นแก่กูหน่อยว่ากูมาขอร้องมึง มึงบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคุยกันที่ร้านส้มตำกูก็ไปนั่งถามมึงอยู่หัน คุยอยู่ร้านส้มตำ อยู่ที่บ้านกกตูมน่ะ กูขอให้มันเรื่องของกูไหมไม่ แต่กูอยากจะให้แบบว่า วันดีคืนดีนะกูอยากให้บักอนมมาขอโทษมึง ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นมือที่สองที่สามน่ะไม่เกี่ยวกับมึง มึงเข้าใจไหมกูวาง กูคิดไว้ว่าเฮ้ยอยากจะให้ไอ้บักอนมน่ะ มาขอโทษมึงบ้าง กูเลยอยากให้มึงเป็นพยานให้ มึงก็ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นแล้วมึงโทรหาใคร กูกลับไปแล้วมึงโทรหาใครสิ่งที่มึงโทรหา ในสิ่งที่กูบอกว่ามาขอให้มึงไปเป็นพยานให้ ปิวว่อนเลย ปากมึงนี่รั่วดีนะ ปากมึงนี่รั่วดีมากคือวันที่กูไปขอให้มึงไปเป็นพยาน รั่วไปถึงหาเหวพระแสงคอง้าวอะไรเนี่ยกูมีหลักฐานหมดเลย มึงเข้าใจไหม อีอุปกรณ์ความบันเทิง แล้วกูบอกย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าบอกใคร อย่าบอกใครนะว่ากูมาหามึง อย่าบอกใครนะว่ากูขอให้มึงไปเป็นพยาน ให้กับบักอนมน่ะ มันเรื่องของกูไหม กูเกิดประโยชน์อะไรไหมในชีวิตกูนี่ไม่มี มันมีประโยชน์ยังกับกูบ่ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่กูแค่ขอร้องมึงว่าอย่าพูดให้ใครฟัง ว่ากูมาขอร้องให้มึงไปเป็นพยานให้ เพราะเขามีการฟ้องร้องหย่ากันและสู้คดีกัน แต่มึง อีปากมาก มึงโทรหาคนนั้นคนนี้บอกว่าอย่างไร บอกว่ากูเนี่ยมาขอร้องให้มึงไปเป็นพยาน มันเรื่องของกูไหม และกูขอร้องให้มามึงอย่าปากมาก แต่มึงก็พูด เพื่อที่จะ ให้คนอื่นสงสารมึงและไปซื้อของให้มึง มึงเอากูไปขายอีบ้า